การเขียนรายงานวิจัยนะครับ เมื่อเราได้ดำเนินการวิจัยจนเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเลยก็คือการเขียนรายงานวิจัย การเขียนรายงานนั้นหมายถึงการเสนอผลงานที่ได้ศึกษา ค้นคว้ามาแล้ว และได้พบความจริง หรือได้รับความรู้ใหม่ๆ ประการใดบ้าง การรายงานเป็นการเปิดโอกาสให้กับผู้อื่นได้รู้ว่า ในการทำวิจัยนั้นมีปัญหาอะไร และมีประโยชน์อย่างไร แทนการที่จะต้องไปศึกษาใหม่ทั้งหมดนะครับ การเขียนรายงานนั้นนะครับ แตกต่างจากการเขียนเรียงความ หรือบทความเพื่อแสดงความคิดเห็นนะฮะ แต่การเขียนรายงานการวิจัยนั้น จะต้องเป็นไปตามระเบียบปฏิบัติการของการวิจัยนะครับ เป็นการเตรียมการและเผยแพร่ผลงานวิจัย เพื่อให้ผู้สนใจอื่นๆ ศึกษาหรือว่าทำซ้ำได้นะครับ การเขียนวิจัยนะครับ จะต้องเขียนตามรูปแบบ ใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย ถูกต้อง และก็รวบรวมอย่างมีระบบ ดังนั้นการเขียนรายงานวิจัย จึงควรเขียนบรรยายตามข้อเท็จจริง ตามที่ได้ศึกษามา โดยการใช้ภาษาง่ายๆ และก็ตรงไปตรงมานะครับ มีการลำดับเหตุการณ์ และกระบวนการอย่างชัดเจน ข้อความนั้นๆ จะต้องสามารถทำให้ผู้อ่านเห็นภาพได้อย่างชัดเจนนะครับ การเขียนรายงานให้มีประสิทธิภาพนั้นมีขั้นตอนดังนี้นะครับ ขั้นตอนแรกคือการเตรียมเนื้อหาของรายงาน การเขียนรายงานจะต้องมีเนื้อหาครบถ้วนตามเนื้อหาของการวิจัย ซึ่งจะต้องควบคุม 1. ปัญหาของงานวิจัยที่ศึกษา 2. กระบวนการวิจัย การออกแบบการวิจัย การเก็บรวบรวมข้อมูล 3. ผลที่ได้รับ และ 4 นะครับ ความหมายของการวิจัย ขั้นตอนที่2นะครับ คือการกำหนดประเภทของผู้อ่าน ในขั้นตอนนี้จะช่วยให้ผู้เขียนนั้นนะครับ รายงานกำหนดแนวทางของการใช้สื่อได้ และจะทราบว่าจะต้องใช้คำและภาษาอย่างไร ซึ่งผู้วิจัยจะต้องคำนึงถึงสิ่งต่อไปนี้นะครับ 1. การเสนอผลการวิจัยควรมีข้อมูลต่างๆ อย่างครบถ้วน เพื่อให้ผู้อ่านได้หาข้อสรุป และก็เลือกนำไปใช้ประโยชน์นะฮะ 2. ใช้คำที่สามารถเข้าใจง่าย ขั้นตอนที่3นะครับ ได้แก่การวางเค้าโครงของรายงาน ซึ่งการวางโครงเรื่องนั้นจะช่วยให้ 1. ตอบปัญหาของงานวิจัยได้ครบถ้วน 2. ไม่ออกนอกเรื่อง และเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของงานวิจัย 3. ช่วยทำให้งานเป็นระบบ และก็สอดคล้องและต่อเนื่องนะฮะ 4. ช่วยทำให้การเขียนรายงานนั้นเป็นไปอย่างรวดเร็วขึ้น แล้วก็ 5 ทำให้สามารถกำหนดความยาวของงานได้นะครับ ในขั้นตอนของการเตรียมการนี้ ผู้เขียนรายงานจะต้องระวังในเรื่อง 1. ความชัดเจนของงานวิจัย 2. การเชื่อมโยงเข้ากับสมมติฐานและทฤษฎีว่าสนับสนุนกันอย่างไรนะฮะผู้เขียนรายงานวิจัยควรคำนึงถึงสิ่งต่างๆต่อไปนี้นะครับ 1. ความถูกต้องไม่มีอคติบิดเบือนจากความเป็นจริงผู้เขียนจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับในเรื่องนั้นๆเป็นอย่างดีเพื่อที่จะทำให้รายงานถูกต้องและก็น่าเชื่อถือนะครับ 2. ความรัดกุมต้องเขียนให้ตรงประเด็นมีคุณค่าไม่ใช้คำเปลืองและฟุ่มเฟือยนะครับ 3. ความชัดเจนใช้ประโยคง่ายๆไวยากรณ์และก็วรรคตอนถูกต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของคำย่อไม่ใช้คำคลุมเครือไม่มีความหมายใช้หัวข้อย่อยเพื่อป้องกันสับสนและก็มีประโยคที่เหมาะสมเมื่อเริ่มย่อหน้าใหม่นะครับ 4. ความกลมกลืนและความต่อเนื่องผู้อ่านจะต้องไม่รู้สึกสะดุดในรายงานจะต้องมีความต่อเนื่องไม่สับสนและคิดว่าส่วนที่กำลังอ่านนั้นเป็นคนละเรื่องกันเป็นหน้าที่ของผู้วิจัยนะครับที่จะต้องตรวจทานสิ่งต่างๆเหล่านั้นให้เกิดความต่อเนื่องเสมอๆนะครับ 5. เน้นความสำคัญในส่วนที่เป็นประเด็นหรือว่าหัวใจของการวิจัยเป็นพิเศษนะครับการเน้นคือการนำเสนอข้อมูลโดยละเอียดแล้วก็มีการอภิปรายเพิ่มเติมด้วยนะครับและ 6 นะครับใช้ภาษาที่ง่ายในการทำความเข้าใจแต่ไม่ใช่ภาษาพูดควรจะเป็นภาษาที่ใช้ในทางวิชาการหลีกเลี่ยงในการใช้คำแสลงไม่สุภาพและคำที่ใช้ซ้ำๆกันหลายๆครั้งนะครับส่วนในการนำเสนอข้อมูลนะครับในการนำเสนอข้อมูลนั้นๆนะครับผู้วิจัยสามารถแบ่งข้อมูลออกได้เป็น2ประเภทก็คือ 1. ข้อมูลที่เป็นตัวเลขซึ่งผู้วิจัยควรเสนอเป็นตารางและมีการใช้ชื่อกำกับและก็ระบุที่มาของข้อมูลให้ชัดเจนนะครับ 2. ข้อมูลที่เป็นส่วนบรรยายผู้วิจัยจะต้องเลือกข้อมูลที่เป็นสาระและตัดข้อมูลที่ไม่สำคัญทิ้งไปบ้างหรือนำไปไว้ในภาคผนวกการตัดข้อมูลทิ้งเป็นวิธีการสำคัญอย่างหนึ่งนะครับในการวิจัยเชิงคุณภาพหากผู้วิจัยใส่ทุกอย่างลงไปในรายงานจะทำให้รายงานนั้นนะครับไม่มีคุณภาพแล้วก็ไม่มีเอกภาพผู้อ่านจะจับสาระสำคัญไม่ได้เลยนะครับคราวนี้เรามาดูองค์ประกอบของรายงานวิจัยนะครับ 1. ภาคความนำจะกล่าวถึงความสำคัญของเรื่องที่ศึกษาจุดประสงค์ปัญหาหรือสมมติฐานขอบเขตของการศึกษานิยามศัพท์ที่ใช้เฉพาะที่จะใช้นะครับและอธิบายถึงวิธีการที่ใช้ในการศึกษาวิจัยอย่างละเอียดและก็รวมทั้งการศึกษาค้นคว้าของผู้อื่นที่เกี่ยวข้องโดยละเอียดนะครับในส่วนที่2คือภาคเนื้อเรื่องจะเป็นส่วนที่กล่าวถึงข้อเท็จจริงต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องโดยตรงเป็นการเสนอผลการศึกษาค้นคว้าทั้งหมดในภาคนี้อาจจะแบ่งออกเป็นตอนหรือบทเพื่อให้ผู้อ่านนั้นเห็นจุดสำคัญของเนื้อความตามลำดับแล้วก็ต่อเนื่องนะครับมีการแบ่งออกเป็นหัวข้อใหญ่และข้อย่อยและก็ข้อคิดสนับสนุนนะครับภาคที่3นะครับภาคสรุปเป็นการสรุปที่นักวิจัยได้วิเคราะห์ข้อคิดเห็นที่ได้จากการวิจัยผู้วิจัยจะต้องเน้นให้เห็นถึงผลที่ได้จากการวิจัยทั้งหมดแต่ต้องทำให้รัดกุมนะครับเพื่อเป็นการทบทวนความจำของผู้อ่านในการสรุปนั้นนะครับควรจะประกอบไปด้วย 3.1 บทสรุปที่เป็นการย่อเนื้อความ 3.2 บทสรุปที่เป็นการวิเคราะห์ในลักษณะรวบยอด หรือเป็นประเด็นสำคัญ 3.3 อภิปรายความเห็นของผู้วิจัย และ 3.4 นะครับ ข้อเสนอแนะ หรือแบ่งออกเป็นข้อเสนอแนะในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของวิจัย และข้อเสนอแนะของผู้ที่สนใจในการดำเนินการคนต่อไปนะครับ ต่อมานะครับ 4 คือบรรณานุกรม ก็คือรายชื่อหนังสือที่ใช้ในการอ้างอิงในงานวิจัยทั้งหมดนะครับ และ 5 นะครับ ภาคผนวก เป็นส่วนที่รวมลักษณะของกลุ่มตัวอย่าง แบบสอบถาม วิธีการสัมภาษณ์ เป็นต้นนะครับสำหรับหัวข้อในการเขียนรายงานการวิจัยนะครับ ประกอบไปด้วย 3 ส่วนใหญ่ ๆ ที่มีรายละเอียดในแต่ละหัวข้อย่อยดังนี้นะครับ 1. ส่วนนำ 2. ส่วนเนื้อความ และ 3 นะครับ ส่วนอ้างอิง ในส่วนนำ introduction นั้นนะครับ ประกอบไปด้วยเรื่องใหญ่ 6 เรื่อง 1. ตัวเรื่อง title page 2. หน้าอนุมัติ approve page 3. กิจกรรมประกาศ acknowledgement 4. สารบัญ table content 5. สารบัญตาราง list of table และ 6 นะครับ สารบัญรูป list of figures นะครับ ส่วนเนื้อความนะครับหรือว่า main body ในส่วนเนื้อความนี้นะครับนับว่าเป็นส่วนสำคัญของการวิจัย เนื่องจากเนื้อความใหญ่ๆเนี่ยนะครับของงานวิจัยจะอยู่ในส่วนนี้ ซึ่งประกอบไปด้วย 1. บทนำหรือว่า introduction ซึ่งประกอบไปด้วย 1.1 ความเป็นมาของปัญหา หรือว่าประเด็นปัญหา statement of problem ได้แก่ปัญหาที่ผู้วิจัยจะต้องตอบ หรือสมมติฐานที่ต้องทดสอบ 1.2 ความสำคัญของปัญหา 1.3 วัตถุประสงค์ของการวิจัย 1.4 วิธีการการดำเนินงานวิจัยนะครับ 1.5 ข้อตกลงเบื้องต้นและก็ข้อจำกัด และ 1.6 นะครับคำจำกัดความหรือว่านิยามศัพท์นะฮะ 2. วรรณคดีที่เกี่ยวข้องนะครับ และ 3 วิธีการดำเนินการวิจัย Research Design นะครับ ซึ่งในการดำเนินการวิจัยนี้นะครับ จะต้องรวมให้เห็นถึงขั้นตอนในการดำเนินงานวิจัยทุกขั้นตอน ซึ่งประกอบไปด้วย 3.1 กระบวนการที่ใช้ 3.2 แหล่งข้อมูลหรือว่ากลุ่มประชากร 3.3 วิธีรวบรวมข้อมูล และ 3.4 นะครับ การใช้เครื่องมือ ข้อ 4 นะครับ การวิเคราะห์ข้อมูลหรือว่า Data Analysis นะครับ ในการวิเคราะห์ข้อมูลนี้นะครับ ผู้วิจัยจะต้องใช้หลักเกณฑ์ที่ได้วางไว้ในวิธีการดำเนินการวิจัย และดำเนินการตามนั้น ซึ่งในขั้นตอนนี้นะครับจะต้องมีการจัดเรียงความสำคัญของเรื่อง หรือว่า text การจัดรูปตาราง table การจัดรูปภาพ figures นะครับ 5. การย่อและการสรุปผล ซึ่งประกอบด้วยการกล่าวซ้ำปัญหาที่สำคัญ การกล่าวถึงกระบวนการที่นำมาใช้ สิ่งที่ค้นพบและข้อสรุป และก็ข้อเสนอแนะนะครับ ส่วนอ้างอิงในส่วนนี้จะเป็นส่วนสุดท้ายของงานวิจัย ซึ่งประกอบด้วย 1. บรรณานุกรม และ 2 นะครับ ภาคผนวก ส่วนรายละเอียดอื่น ๆ นั้นนะครับ ก็อยู่ที่ดุลพินิจของผู้ที่เกี่ยวข้อง แต่อย่างน้อยนะครับต้องเป็นไปตามหลักการของงานวิจัย เอกสารอ้างอิงนั้นจะอยู่ใน บรรณานุกรมนะครับ เป็นเอกสารที่ใช้เป็นหลักฐานค้นคว้า ประกอบการเรียบเรียง การอ้างถึงผู้อยู่ในงานวิจัยด้วย ในภาคผนวกนั้นนะครับ ประกอบไปด้วยส่วนที่เพิ่มเติมอื่นๆ เพื่อให้เข้าใจในงานวิจัยมากขึ้น และก็อาจเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น นอกเหนือจากตัวเรื่องนะครับ ครับสำหรับการเขียนรายงานวิจัยนะครับ ก็สรุปได้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ แล้วพบกันในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ